บอกว่าพร้อมที่จะกลับมาติดคุกในเมืองไทย ผมถามพี่น้องตรงไปตรงมาพี่น้องเชื่อไอ้พวกที่ที่โกงที่โกหกอย่างนี้เหรอครับพี่น้องเชื่อไหมครับ เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อขอเสียงโห่ดังๆนะพี่น้อง ก็พี่น้องดูสิวันที่มีการชุมนุมบอกว่าถ้ามีเสียงปืนแตกตัวเองจะเข้ามาเมืองไทยมาเดินนำหน้าประชาชนสุดท้ายมาไหม แล้ววันนี้บอกว่าตัวเองพร้อมจะมาติดคุกเชื่อไหม ไอ้พวกนี้โกหกประชาชนหวังเรียกคะแนนสงสาร ผมบอกเลยว่าผมหมอวรงค์หัวหน้าพรรคไทยดี หัวหน้าพรรคไทยภักดี ติดตามนิสัยและสันดานของพวกคุณจนรู้นิสัยสันดานของพวกคุณหมดแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ดังนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ ให้พี่น้องติดตามนะครับหลังจากที่ไทยภักดีสร้างกระแสเพื่อยึดหลักนิติรัฐนิติธรรมพวกนี้ เขาก็มีความฉลาดพอที่จะใช้ลูกเล่นในการบอกว่าพร้อมที่จะกลับประเทศที่มาติดคุก และผมย้ำเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะถ้ามาติดคุกจริงๆให้พี่น้องรับทราบ ตอนสมัยที่นายสมศักดิ์เทพสุทิน เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สมศักดิ์เทพสุทินได้พยายามนิรโทษกรรมหรืออภัยโทษ ให้กับนักโทษจำนำข้าวหลายคนมาก บางคนถูกพิพากษาจำคุก สี่สิบห้าสิบ ปีเหลือประมาณสิบปี แต่โทษทีนะครับบอกทักษิณครับวันนี้เหตุการณ์จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ถามว่าทำไมเหตุการณ์ไม่เหมือนเดิม หลังจากที่พี่น้องประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับนายสมศักดิ์เทพสุทิน วันนี้กฎระเบียบในการอภัยโทษเปลี่ยนไปเหมือนเปลี่ยนไปอย่างเดิมแล้วนะครับ อย่างน้อยคุณจะต้องติดคุกไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม หรือไม่น้อยกว่าแปดปี วันนี้นายทักษิณ ถูกศาลตัดสินจำคุกสิบปี การที่จะอภัยโทษได้ คุณจะต้องติดคุกอย่างน้อยสามปีสามเดือนครับพี่น้องครับ ดังนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์พี่น้องคำนวณไปหนึ่งในสามต้องถูกจำคุกเท่าไหร่ถึงจะลดโทษได้ ผมย้ำนะครับ เราไม่ได้มีอคติไม่ได้มีอะไร เราเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงประเทศบนหลักนิติรัฐนิติธรรมเท่านั้น ประเทศถูกสร้างปัญหาเพราะคนเหล่านี้มาเยอะแล้ว การบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลชุดนี้ก็อ่อนแอเกินไป ถ้าไทยภักดีได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ผมถึงต้องขอย้ำอีกทีฮะ กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย ถูกต้องเป็นถูก ผิดต้องเป็นผิด ทักษิณยิ่งลักษณ์และคนอื่นๆที่หนีไป ต้องถูกเรียกกลับมาดำเนินคดี โดยที่เรามีพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นฐานรองรับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหาอยู่ ขณะนี้ เราไม่เพียงต้องเผชิญปัญหา พวก ทุนผูกขาด ทุนโกงชาติ ร่วมมือกับนักการเมืองโกงแผ่นดิน เรากำลังเผชิญปัญหากับขบวนการล้มล้างการปกครอง ผมเข้าใจว่าพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหนึ่งในพื้นที่ของความเคลื่อนไหวของคนกลุ่มเหล่านี้ พวกนี้มีเจตนาที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมชอบถามพี่น้องประชาชนอยู่เรื่อยๆว่า ถ้าคุณยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่าไฟถูกลงไหมครับ ถ้าคุณยกเลิกมาตราหนึ่งสองค่าปุ๋ยถูกลงไหมครับ ถ้าคุณยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ปัญหาของพี่น้องประชาชนจะได้รับการแก้ไขไหมไม่ได้ แต่ถ้าเราจำกัดหรือกำจัดพวกทุนผูกขาดหยุดทุนผูกขาดให้ได้ ชีวิตของพี่น้องจะดีขึ้น พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้พรรคไทยภักดีจึงมาประกาศเชิญชวนพี่น้องครับพี่น้อง ถึงเวลาแล้วครับพี่น้อง มาเชิญชวนพี่น้องร่วมมือกับพรรคไทยภักดี มาร่วมมือกับพรรคไทยภักดีในการปักธงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับพี่น้องครับ ปักธงที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงของการเมืองไทยครับพี่น้องครับ